และสโมสรไลออนสากลภาค 310E ร่วมกับสโมสรไลออนแพรวากาฬสินธุ์นะคะ ได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย 2 อำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ไลออนดร.สุชานาถสิงหาปัตย์นายกก่อตั้งสโมสรไลออนแพรวากาฬสินธุ์ 2022 พร้อมด้วยไลออนวัชรพงษ์ชาวสามทอง ที่ปรึกษาสโมสร ไลออนยุพารัตน์วรรณอภัย เหรัญญิกสโมสร ไลออนนันติยาศรีสุข ไลออนกัญญานุชโสภาคยัง ไลออนสายฝนโพทอง ไลออนนุจรีใจสบาย ไลออนตระกูลภูพวงเพชร ประชาสัมพันธ์สโมสร และสมาชิกไลออนแพรวากาฬสินธุ์นำถุงยังชีพที่ได้รับมอบจากมูลนิธิไลออนสากล LCIF จากผู้ว่าการไลออนสากลภาค 310E ไลออนแสวงวรรณรัตน์นำไปมอบให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอฆ้องชัยและอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีนายธวัชชัยรอดงามรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นตัวแทนรับมอบเพื่อนำไปช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนกว่า 200 ครัวเรือน ดร.สุชานาถสิงหาปัตย์นายกสโมสรไลออนแพรวากาฬสินธุ์ได้กล่าวว่าวันนี้ทางทีมสโมสรไลออนแพรวากาฬสินธุ์ได้ลงพื้นที่ออกบรรเทาทุกข์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอำเภอกมลาไสยและอำเภอฆ้องชัยโดยการมอบถุงยังชีพข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบกว่า 200 ครัวเรือนโดยได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านธวัชชัยรอดงามมาร่วมด้วยจึงขอให้กำลังใจทุกท่านผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนายกสโมสรไลออนแพรวากาฬสินธุ์กล่าวเพิ่มเติมว่าสโมสรไลออนแพรวากาฬสินธุ์ 2022 ได้ก่อตั้งโดยมีข้าราชการนักธุรกิจนักการเมืองในจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นสมาชิกสังกัดสโมสรไลออนประเทศไทยภาค 310E ภายใต้สโมสรไลออนสากลซึ่งเป็นองค์กรการกุศลที่ใหญ่ที่สุดในโลกให้บริการสมาชิกมากกว่า 1.3 ล้านคนจำนวน 206 ประเทศและพื้นที่ภูมิศาสตร์รอบโลกมีภารกิจตามอุดมคติคือ Be Safe หรือเราให้เพื่อช่วยเหลือสังคมผู้ยากไร้ผู้ป่วยอุทกภัยวาตภัยมุ่งมั่นให้บริการสังคมเป็นการตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน